ปั๊มนมได้เท่าไหร่ ไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่าแม่มีนมแม่เท่านั้นโอเค ถ้าเราอะค่ะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการใช้เครื่องปั๊มเลือกเครื่องปั๊มเลือกกรวยปั๊มมันจะช่วยเพิ่มทำให้แม่ค่ะมีนมแม่เพิ่มขึ้นได้อีกถ้าสมมติว่าแม่ค่ะไม่เข้าใจในเรื่องของการเลือกหลักซื้อเครื่องปั๊มนมเลือกกรวยปั๊มนมปั๊มนมไม่ถูกวิธีเสียโอกาสที่คุณแม่ค่ะควรจะมีน้ำนมแม่เยอะๆแต่ดันมาพลาดเพียงแค่จุดใดจุดหนึ่งก็เลยทำให้นมแม่ของคุณแม่ค่ะไม่ได้มาจึ้งปังดังที่แม่คาดหวังจริงๆค่ะเขาเคยมีการศึกษาประสิทธิภาพเครื่องปั๊มนมนะคะเป็นการศึกษานะคะของคณะนะคะที่ชื่อว่าแอคลิตนะคะแล้วก็มันลอยนะคะเขาพบว่าเครื่องปั๊มนมเนี่ยค่ะจะสามารถที่จะดูดเอาน้ำนมนะคะออกมาจากเต้านมของคุณแม่นะคะเนาะได้ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าดูดออกมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะจะต้องเป็นเครื่องปั๊มนมที่เป็นเกรด hospital เป็นเกรดโรงพยาบาลก็คือหมายถึงว่าถ้าคุณแม่คนไหนที่คลอดลูกที่โรงพยาบาลคุณแม่ก็อาจจะเคยเห็นนะคะเนาะเครื่องปั๊มนมที่แบบที่โรงพยาบาลใช้จะเป็นเครื่องใหญ่ๆเออนะคะเนาะที่แรงดูดได้รอบดูดได้ถ้าเครื่องปั๊มนมที่เป็นเกรด hospital นะคะจะช่วยกระตุ้นนะคะทำให้น้ำนมแม่ค่ะมาดีมาเยอะแล้วก็ไม่เจ็บเต้าได้ดังนั้นคือถ้าสมมุติว่าอยากได้แบบนมแม่ออกมาเยอะๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะต้องเลือกใช้เป็นเกรด hospital แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเกรดแบบ personal ก็คือว่าเป็นเครื่องปั๊มนมใช้ส่วนบุคคล ปริมาณน้ำนมอะค่ะก็อาจจะออกมาได้ประมาณ ห้าสิบคุณโทมัสขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเนาะอ่ะเพื่อให้คุณแม่ได้รู้ก่อนว่าเราใช้เครื่องปั๊มนมไม่ใช่ว่าเราปั๊มนมออกมาเท่าไหร่นะคะหมายถึงว่าแม่มีนมเท่านั้นไม่ใช่เลยนะคะเนาะยกตัวอย่างเช่นคุณแม่หลังคลอดปั๊มนมออกมานะคะเนาะแล้วคุณแม่ค่ะปั๊มนมได้สองออนคุณแม่มานั่งร้องไห้เสียใจทำไมนมฉันมาน้อยจังเลยนั่นนู่นนี่แม่อันดับแรกตบไหล่แม่เบาๆแล้วก็บอกว่าแม่คะน้ำนมที่คุณแม่เห็นน่ะที่ไหลออกมานะคะจากเครื่องปั๊มนมอะค่ะเครื่องปั๊มดูดออกมาได้ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าแม่ปั๊มได้สองออนแสดงว่านมในเต้ามีไม่น้อยกว่าสี่ออนดังนั้นแม่จะต้องมีการบีบนมด้วยมือตามต่อนมแม่ถึงจะออกมาเพิ่มได้อีกโอเคไหมคะถ้าคุณแม่รู้แบบนี้แม่ก็จะรู้แล้วว่าอ๋อดังนั้นคือใช้เครื่องปั๊มนมมันก็จะไม่สามารถที่จะแบบเกลี้ยงเต้าแบบตะโกนอะไรขนาดนั้นนึกออกไหมมันก็คือจะแบบออกมาได้มากที่สุดเท่าที่เต็มศักยภาพของเครื่องปั๊มนมนั้นๆแต่เดี๋ยวจะบอกว่าแล้วเราจะทำยังไงให้เครื่องปั๊มนมที่เรามีในมือนะคะใช้งานได้แบบเต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะเนาะแต่ขอให้คุณแม่รู้ไว้ปั๊มนมได้เท่าไหร่ไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่าแม่มีนมแม่เท่านั้น